สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ปอน พี พี จี Channel นะครับ และวันนี้ผมจะมารีวิวอีเวนต์ สุดยอดโทรโข่งแห่งชัยชนะนะครับ <coughs> มันเอามาติด S สงสัย อนาคตติด Z แน่เลย <laughs> ก็แต่ผมก็อยากได้อยู่นะ จีเนี้ยผมไม่มีใช้พอดีนะครับโทรโข่งชัยชนะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำอีเวนต์ให้ดูเช่นเคยนะ ก็วันนี้ผมมาดึกมากๆ สี่ทุ่มสิบสาม ผมว่าจะไม่อัดแล้วนะ แต่มันตังหงิดตังหงิดใจไม่รู้อ่ะ ผมสงสารคนดูนะครับ ผมอยากให้คุณได้ดูแบบ ผมจะลงช้าแต่ก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมสุ่มไปทั้งหมด สองร้อยเพชรนะครับ ได้ไก่ A มาสองตัวและไก่ S มาตัวหนึ่ง โชคดีมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าผมได้ไก่มาอีกสองตัวผมจะมาแลกโทรโข่งชัยชนะปุ๊บ พอได้โทรโข่งชัยชนะ ผมก็จะมาแลกตรงนี้ แล้วผมก็จะแลกตรงนี้ แล้วผมจะเอาโทรโข่งชัยชนะคิตตันมาแลกสุดยอดโทรโข่งและปิดเว้น แล้วผมจะอัพให้เต็ม แล้วผมก็จะอัพ เล่นก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนประกาศกิจกรรมนี่ก็จะเป็นพวกโปรโมชั่นเพชร ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเพชร แล้วก็คนที่ชนะหัวเราะดังสุดครับ ก็เป็นอีเวนต์แลกเปลี่ยนเนาะ ถ้าใครยังอยากรีแสง รีแสงสว่างก็สามารถรีได้เลยนะครับ ก็นำจี้ไก่สามอันเพื่อไปลุ้นเป็นจี้รีแสงเนาะ ก็ดีสุดๆเลย แต่ผมยังได้ไก่ไม่ครบเลยนะสิ นี่คือประเด็น ผมได้ไก่ยากมาก โอเคนะครับ นี่ครับ ผลจากการสุ่ม จี ซี ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวผมขายทิ้งก่อน นี่ครับ ตั้งแต่จี้วิสกี้ลงมานะครับ นายอำเภอไม่เกี่ยวนะ นายอำเภอได้จากการล็อกอิน เอ บวกอ่ะ เออ ตั้งแต่วิกกี้ลงมานะครับ นี่แหละคือผลจากการสุ่ม แล้วผมก็อัพไปด้วยอ่ะ โอ้โห คือแบบ จีบีจะมาอะไรนักหนา <laughs> ก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ตีเป็น สุดยอด ตั๋วทองด่วนพิเศษเป็น S บวกบวกเจ็ดด้วยนะครับ ออกนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะตั้งแต่ผมได้มาเนี่ยออกสองทีอยู่เลยครับ คุ้มมากๆ แล้วก็กล่องบินเนี่ยออฟนี่ใช้ได้อยู่นะ แต่ตั้งแต่ผมเล่นมาออกสองทีเหมือนกันครับ ซึ่งผมเสียดายออกเกาะจากบินด่วนผมมากๆเลย เพราะว่าผมเอาออกเกาะไปแลกไอ้ ตืดส้นตีนนี่นะครับ <laughs> โอเคการรวมนี่ไม่มีนะครับ อัปเกรดนี่ก็จะเป็นแค่ อันนี้เฉยนะครับ ก็ลดค่าอัปเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอัตราการอัปเกรด ลูกเต๋าใหม่น่าจะมาตอนถัดจากอีเวนต์การ์ดที่จะมานะ หมดอีเวนต์นี้ปุ๊บแล้วเป็นอีเวนต์การ์ดใช่ปะ พออีเวนต์การ์ดแล้วก็เป็นต้องอีเวนต์จี้ก็น่าจะอังคารหน้านะครับ อีอีเวนต์ลูกเต๋าจะมาแล้วก็เก็บเพชรเก็บทองกันให้ดีๆครับ ลูกเต๋าใหม่จะมาแล้ว ส่วนผมนี่ก็มีอะไรเก่าๆก็ขายไปเนาะ ส่วนใครที่ได้ดาโคอี้ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับผมนี่ไม่ได้ดาโคอี้นะครับ